รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
สวัสดีครับ ผมมิตรสุรมิตรสำหรับรถทดสอบในครั้งนี้ แค่มองแวบแรกเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าถูกออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาเน้นเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็สไตล์ แล้วก็คันนี้แน่นอนครับ นี่คือรถของค่าย Kia Soul Kia Soul ถือเป็นรถในกลุ่มของ SUV ในขนาด Compact มีขนาดมิติตัวรถ แล้วก็พื้นฐานของเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งคันที่นำมาทดสอบในครั้งนี้นับเป็น generation ที่ 2 ของ Kia Soul แล้ว จากครั้งแรกที่มีการเปิดตัวในช่วงปี 2008 ในงาน Paris Motor Show แล้วก็มีการจำหน่ายต่อเนื่องมาถึงช่วงปี 2013-2014 ครับ แล้วก็ช่วงปีที่ผ่านมานี้เองครับ 2015 Kia Soul ได้มีการเปิดตัวแนะนำใน generation ที่ 2 สำหรับ Soul เองถือเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีการพัฒนาและก็ออกแบบโดย Kia Design Center ในแคลิฟอร์เนีย ด้วยรูปลักษณ์การออกแบบวัสดุและก็ดีไซน์หลาย ๆ ส่วนทำให้ Kia Soul เองได้รับรางวัล Red Dot Award ของเยอรมนี และสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของยอดขายและก็การจำหน่าย รวมถึงรางวัลของการดีไซน์ในหลาย ๆ ส่วนของตัวรถ ไปดูรายละเอียดกันครับว่าใน Kia Soul generation ที่ 2 คันนี้ มีการปรับปรุงและก็พัฒนา มีส่วนที่น่าสนใจและไฮไลท์ในการออกแบบอะไรเพิ่มเติมกันอีกครับ
Kia Soul รถ SUV สัญชาติเกาหลีที่มีความสปอร์ตทุกการลงตัว การออกแบบสไตล์ funky ทันสมัย สีภายนอกแบบ 2 เฉดสีที่โดดเด่น ไฟหน้าชัดเจนด้วยตำแหน่งไฟ LED และชุดไฟท้ายที่ติดตั้งอยู่สูงด้วยการตัดขอบ เป็นการออกแบบที่ทันสมัย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว มีกำลังสูงสุด 154 แรงม้า 6,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 19.5 กิโลกรัมเมตร ที่ 4,700 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับโหมดได้ 3 โหมด เช่น Comfort Normal Sport และมาพร้อมความปลอดภัยอีกมากมาย
ซึ่งถ้ากลับมาดูสไตล์ที่เป็นจุดเด่นของ Kia เองนี่ครับช่องกระจังที่เป็นสไตล์รูปแบบ Tiger Nose ถูกออกแบบแล้วก็วางให้มีเป็นสี High Gloss Black นะครับดำเงายังมีรูปทรงแบบ Tiger Nose อยู่แต่ว่าดีไซน์ให้มีช่องพื้นที่ปิดทึบเลยนะครับในส่วนที่เป็นช่องจมูกแบบนี้แล้วก็มาเพิ่มเนื้อที่ที่เป็นกระจังทางด้านล่างแทนในการที่จะรับอากาศเข้าระบายภายในสู่ห้องเครื่องยนต์ซึ่งก็ทำให้ได้ภาพลักษณ์แล้วก็ลักษณะตัวรถที่ดูมีดีไซน์แตกต่างไปเพราะว่าช่องทางด้านบนจะถูกปิดทึบเกือบทั้งหมดรวมถึงการออกแบบช่องรับลมทางด้านบนให้มีขนาดใหญ่แล้วก็ไฟ fog lamp ทรงกลม จาก body ที่แล้วเนี่ยใน generation ที่ 1 โฉม facelift ในช่วงปี 2012 มีการนำแล้วก็ปรับขนาดของตัวชุดดวงไฟ fog lamp ทางด้านล่างเนี่ยมาใช้เป็นครั้งแรกหลังจากนั้นมีการปรับขนาดแล้วก็ดีไซน์ใหม่ในโฉมของ generation ที่ 2 นี้ถือว่ายังคง DNA แล้วก็รูปลักษณ์สไตล์ของ Kia Soul เองไว้ในหลายๆส่วนเห็นแวบแรกทันทีก็รู้ว่านี่คือ Soul แต่ว่ามีความโค้งมนมีความทันสมัยแล้วก็ความเฉียบคมใส่เข้าไปในแต่ละส่วนที่เป็นรายละเอียดของตัวรถครับถ้ามองถึงทางด้านข้างจะเห็นว่ามิติของตัวรถแล้วก็ รูปทรงโดยรวมยังคงลักษณะแล้วก็รูปทรงสไตล์ที่เป็นแบบกล่องอยู่อย่างที่บอกไปครับว่ารถคันนี้วางตัวเองอยู่ในกลุ่ม segment ของรถ SUV หรือ Sport Utility Vehicle แต่หลายคนก็บอกว่าดูแล้วอารมณ์มันออกมาเหมือนกับเป็นรถประมาณ C segment แต่ว่ามีรูปทรงเป็นกล่องบล็อกซึ่งถ้าเกิดดูระยะที่ห่างจากพื้นของช่วงพื้นถึงขอบชายล่างตัวรถเนี่ยในกลุ่มของรถ SUV ปกติจะมีระยะห่างอยู่ในช่วงประมาณใกล้ๆ 200 มิลลิเมตรถึง 215 นี่ก็จะทำให้ตัวรถมีความอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้นแต่คันนี้ถามว่าสูงขนาดนั้นไหมเรียกว่าใกล้เคียงครับแต่ว่าก็ไม่สูงในระดับของกลุ่มในรถ SUV ถ้าดูขนาดจากทางด้านกันชนหน้าชายกันชนที่ยื่นออกมาทางด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ แตกต่างจากตัวรถ SUV ที่อาจจะพยายาม สร้างมุม approach หรือว่า มุมที่เข้าหาทางด้านหน้าของตัวรถให้มีระยะสั้นที่สุด overhang น้อยมันก็มีโอกาสที่น่าจะติดน้อยลง เพราะฉะนั้นคันนี้ วางตัวเองอยู่ใน SUV แต่ว่าเน้นที่ดีไซน์ความสวยงามและก็ภาพลักษณ์ซะมากกว่าฮะ ถ้าดูขนาดล้อที่ให้เป็น 225 45 18 ก็มีส่วนทำให้ตัวรถเนี่ยสูงมากขึ้นพร้อมกับลายก้านแบบ two-tone ครับตัวรถเนี่ยแนวของหลังคามีรูปทรงจากมุมของเสา A-pillar หน้าไปทางด้านท้ายเนี่ย เกือบจะตรงเลยครับเป็นมุมลาดแค่เล็กน้อย กรอบแล้วก็ดีไซน์ของกระจกบังลมหน้าถูกวางปรับมุมเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อยให้มีมุมลาดเอียงพร้อมกับความโค้งที่เพิ่มมากขึ้น การวาง line-up ของเครื่องยนต์ในตลาดโลก มีเริ่มต้นให้ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,600 ซีซี GDI มีเครื่องยนต์ดีเซล 1,600 ซีซี และรวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี ด้วย ซึ่งสำหรับในบ้านเราก็มีการเปิดตัวครั้งแรกด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี นะครับ จากนั้นก็มีการนำเครื่องยนต์ขนาด 1,600 ซีซี มาด้วย มาดูทางด้านท้ายกันต่อครับ
AC Delco ผลิตภัณฑ์รถยนต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับกว่า 100 ประเทศ สนับสนุนโดยรถยนต์ MG สัมผัสฟุตบอลยูโร 2016 ไปกับ World Planet ขับซ่า34ขับซ่า34 New Focus แรงแซงทุกคำท้า
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด
ซึ่งก็จะเห็นว่าการดีไซน์เส้นต่อมุมโค้งของตัวรถเนี่ยตั้งใจที่จะรองรับการตกแต่งให้สีแบบ two-tone นะครับ จากต่อเนื่องเสา C-pillar มาหลังบานประตูมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ถ้าดูแล้วบอกว่ารถคันนี้รู้สึกดีไซน์เป็นทรงกล่อง ความยาวรวมของตัวรถครับ 4,140 มิลลิเมตรช่วงระยะความกว้าง 1,800 พอดีเป๊ะ กับความสูง 1,600 มิลลิเมตรก็ได้ความรู้สึกที่เหมือนกับเป็นรูปทรงกล่องแนวยาวครับ มุมโค้งของเส้นที่ตัดเป็น two-tone รับกับสีของกรอบไฟที่เป็นสีดำเงานะครับ ถูกดึงออกมาตัดแยกโทนของชิ้นกันชนล่างด้วย ถ้าเกิดดูขนาดของความสูงในแนวของกันชน อาจจะเป็นรูปลักษณ์แล้วก็สไตล์ที่ดูไม่ค่อยคุ้นเคย แล้วก็เห็นบานท้ายแบบนี้เหมือนจะเปิดเป็นแบบตู้กับข้าวอะฮะ แต่จริงๆแล้วถูกออกแบบเป็นสวิตช์ไฟฟ้าให้สามารถที่จะเปิดยกขึ้นได้ ในรูปแบบของการเปิดแล้วก็นำสัมภาระเข้าสู่ห้องพื้นที่ทางด้านท้ายเนี่ยนะครับ มุมกับการปรับใช้งานของพื้นที่สัมภาระท้ายเนี่ยแยกเป็นพื้นที่ที่จะเก็บของนะครับเป็นช่องๆ จะใส่ของที่แยกส่วนเปียกชื้นก็ยังพอได้ เพราะว่ามีวัสดุรองเพื่อที่จะรองรับของที่เปียกชื้นทางด้านล่างนะครับ แนวของเบาะถูกปรับแยกเป็นแบบ 60% แล้วก็ 40% สามารถที่จะปรับแยกพับโดยมีวัสดุบุทางด้านหลังเนี่ยที่เป็นพรมแล้วก็มีความแข็งพอสมควรครับ สามารถที่จะรองรับน้ำหนักในการใช้งานได้ ซึ่งถ้าวัดขนาดของความสูงระยะบวกกับช่วงความยาวของพื้นที่ที่เราพับใส่เข้าไปแล้ว ก็ถือว่าใช้งานพื้นที่เวลาที่เราต้องการใส่อุปกรณ์เพื่อกิจกรรมไลฟ์สไตล์กลางแจ้งได้ด้วยครับ ถ้าดูในส่วนของพวงมาลัยได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น มีรูปทรงที่รองรับร่องของ grip มือ พร้อมกับหุ้มหนังตัดด้วยขอบของเส้นด้ายแบบ two-tone นะครับ มีตำแหน่งของสวิตช์ multifunction ควบคุม Entertainment อยู่ด้านซ้าย ส่วนทางฝั่งขวาจะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับ Cruise Control แล้วก็สวิตช์นี่ครับ ที่เขียนว่าโหมดพร้อมกับรูปของพวงมาลัย ชุดพวงมาลัยเนี่ยเป็นรูปแบบของการปรับโหมดที่สามารถที่จะเลือกการขับขี่ ตามที่ถูกปรับเซตมาจากโรงงานเป็น normal mode หรือว่าจะปรับให้เป็นสปอร์ตความกระชับ firm ของพวงมาลัยเพิ่มมากขึ้น หรือกดซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น comfort ครับ ซึ่งก็จะได้น้ำหนักพวงมาลัยที่เบามากกว่า normal mode การวางตำแหน่งของแนวคอนโซลกลางอุปกรณ์ที่มีใส่ให้กับช่องนะครับ แล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์บล็อกใหม่ที่มาพร้อมกับตำแหน่ง 6 speed นะครับ สามารถที่จะเลือกใช้งานเป็นแบบ Manual Shift นะครับ หรือว่าในโหมด auto ปกติได้ ซึ่งถ้าดู อุปกรณ์ที่เซตให้ในส่วนของ Infotainment ต่างๆ หน้าจอที่ยังคงเป็นแบบดิจิตอลไฟ LED ก็เรียกว่าหลุดยุคไปนิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานในรถยุคนี้ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า จุดเด่นหนึ่งก็คือการเข้าออกพื้นที่ทางด้านหลังเนี่ยแนวของมุมประตูการออกแบบช่องว่างที่มีการปรับใหม่ใน generation ที่ 2 นี้ บวกกับขนาดนะครับของพื้นที่ทางด้านหลังเนี่ยได้ความรู้สึกว่าขึ้นมานั่งในรถคันนี้แล้วดูโปร่งดีครับ ช่วงวางขาระยะข้างหน้านี้เป็นแนวเบาะที่ผมขับมานะครับ ก็ถือว่ามีช่วง legroom แล้วก็ระยะแนวขาเนี่ยที่กว้างครับ ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดมิติตัวรถแล้ว มุมเบาะที่วางให้นะครับ ล็อกเอนปรับเพิ่มไม่ได้นะครับ พับลงได้อย่างเดียว แต่ว่ามีขนาดช่วงมุมของการรองน่องเนี่ยที่ดีครับ จุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือรถคันนี้ถูกออกแบบดีไซน์ให้พื้นที่วางเท้าทางด้านล่างเนี่ยเป็นแบบ flat floor เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมตรงกลางนะครับ พื้นที่ในการที่จะนั่งโดยสารนะครับ เรียกว่าผู้ใหญ่สามารถพอที่จะนั่งได้โดยที่ไม่มีส่วนที่ยื่นออกมาติด แล้วก็ถ้าบอกว่าคันนี้เป็นการใช้งานของในฝั่งเอเชียนะครับ ก็มีขนาดแบบเหลือๆครับ มุมความสูงของช่วงระยะ headroom ด้วยรูปทรงดีไซน์รถที่ออกมาเป็นทรงกล่อง แนวของบานประตูถึงแม้ว่าจะไม่ได้สูงกว่ารถปกติเท่าไหร่ แต่การออกแบบให้มีมุมโค้งและยกขึ้นตรงกลางเนี่ยแบบต่อเนื่องจากทางด้านหน้ามาถึงทางด้านหลังทำให้ตัวรถภายในรู้สึกว่าโปร่งแล้วก็โล่งครับ ในการใช้งานเบาะหลังก็มีชุดคอนโซลนะครับ พร้อมกับ ที่วางแก้ว ถ้ามองโดยรวมในเรื่องของวัสดุจะเห็นว่าขอบวัสดุผิวแข็งมีหลายส่วนที่จะสัมผัสกับร่างกายก็มีการหุ้มให้วัสดุที่เป็นผิวนุ่มเพิ่มมามากขึ้นนะครับ แนวของชุดเบาะความรู้สึกอาจจะ ได้อารมณ์ความรู้สึกที่เป็น PVC นิดนึงครับ
ขับซ่า34ขับซ่า34
สนับสนุนโดยอะไหล่รถยนต์และผลิตภัณฑ์หล่อลื่นไอชิน
สนับสนุนโดยยนตรกิจเกียร์มอเตอร์จำกัด สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสงลามิน่า
สำหรับในช่วงแรกเป็นการทดสอบแบบเหมือนการขับขี่ภายในเมืองนะครับ ช่วงความเร็วต่ำการเก็บแรงสั่นสะท้านรอยต่อของการใช้งานภายในเมือง ความรู้สึกที่ขึ้นมาจากการวิ่งผ่านช่วงรอยต่อถนนถือว่า Kia Soul คันนี้เก็บได้ดีครับ การปรับใช้งานพวงมาลัยภายในเมืองผมเลือกที่จะ ใช้ที่ Comfort นะครับ ใน normal mode หรือว่าโหมดพวงมาลัยปกติสำหรับผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่ามีน้ำหนักแบบตึงมือพอสมควร แต่พอมาเป็น Comfort แล้วความคล่องตัวน้ำหนักที่เบากว่าเดิมครับ แต่ว่ายังมีช่วงจังหวะของการดึงกลับในตำแหน่ง center ของพวงมาลัยเพื่อให้รถตรงอยู่ ถือว่าเป็นการปรับเซตที่มีการเปลี่ยนน้ำหนักแปรผันตามช่วงจังหวะความเร็วรวมถึงโหมดที่ผู้ขับขี่เลือกได้ดีครับ เพราะฉะนั้นในการขับขี่ใช้งานภายในเมืองหรือว่าเดินทางไกลช่วงความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรอบอยู่ที่ 2,000 รอบนะครับซึ่งถามว่าต่ำมากไหมก็อยู่ในระดับกลางๆครับ มีอัตราทดต่อเนื่องในการตอบสนองต่อกำลังเวลาคุณเร่งฮะ การเดินคันเร่งเพื่อที่จะแซง การชิปตำแหน่งเกียร์ลง รวมถึงการตอบสนองจากแป้นคันเร่งแบบออร์แกนเนี่ย มันได้มุมการเคลื่อนที่แบบวางแตะกับพื้นแล้วก็สัมผัสกับช่วงการเติมคันเร่งของเท้าคุณครับ ซึ่งถ้ามองถึงรุ่น line-up ของเครื่องยนต์ที่เริ่มต้นจากเบนซิน 1,600 ซีซีขยับขึ้นมาเป็นดีเซล 1,600 คันสเปคไทยแล้วก็คันที่ทดสอบในคันนี้ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ 154 แรงม้าที่ 6,200 รอบ เรียกว่าเป็นเครื่องบล็อกใหญ่สุดใน line-up ที่จำหน่ายในทุกตลาดทั่วโลกนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกำลังแรงม้ากับการตอบสนองถือว่าได้กำลังทันใจดีครับ ซึ่งถ้าคุณขับแบบลอยตัวมาแล้วเติมคันเร่งแบบลึกพอสมควรเกียร์จะลง 1 ตำแหน่งก่อนครับ ถ้าเติมสุดหรือว่า kick down ทันทีเนี่ยลง 2 ตำแหน่งพร้อมกันเลยฮะ แล้วก็จะลากรอบลงไปเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับ ที่ประมาณเกือบจะ 6,500 รอบครับ หรือว่าผ่านช่วงแรงม้าสูงสุดไปแล้วนั่นเอง การทรงตัวครับ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Kia Soul ใน generation ที่ 2 นี้ปรับเซตออกมาได้จังหวะ การตอบสนองระหว่างความเร็วต่ำภายในเมืองกับความเร็วสูงได้ดีครับ ถึงแม้ช่วงล่างจะสูงกว่ารถเก๋งซีดานธรรมดา รูปทรงตัวรถออกเป็น SUV ทรงกล่อง แต่ว่ามันไม่มีอาการโยนหรือว่าวูบวาบให้สัมผัสได้สำหรับในย่านความเร็วสูงนะครับ เรื่องของเกียร์คุณสามารถเลือกโหมด Manual Shift ได้โดยการดึงเข้าหาตัว แล้วก็ ดึงลงครับ เป็นการลดตำแหน่งเกียร์ ซึ่งถ้าเกิดดึงลงแล้วลากรอบเนี่ย ตัวรถก็จะค้างอยู่ในตำแหน่งเกียร์ที่คุณเลือกนะครับ จนกว่าที่คุณจะเติมคันเร่งไป กดไปสุด จนเกินกว่ารอบสูงสุดของเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตัวรถก็ยังค้างรอบให้อยู่ ซึ่งพอคุณยกคันเร่งขึ้น หรือว่าลากค้างอยู่ในรอบสูง ยาวๆกันแล้วนะครับ ถึงจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นให้อัตโนมัติ เพราะนั้นก็เรียกว่า มาให้คุณเล่นได้แบบครบครับ ใช้งานในเมือง ได้ความสูงซับแรงสั่นสะท้านได้ดีขึ้น หรือว่าอยากจะเล่นมันๆเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีบล็อกนี้ก็เรียกว่าให้อารมณ์ความมันพอสมควรนะ ในภาพรวมของ Kia Soul ใหม่คันนี้ หลายคนคงต้องถามครับว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ SUV ที่เป็นกระแสหลักอยู่ในบ้านเรา ยี่ห้อหลักแล้วเป็นยังไง สิ่งที่ต่างอย่างชัดเจน และเห็นมาแต่ไกลนั่นก็คือดีไซน์ครับ ความโดดเด่น รูปทรงตัวรถ การออกแบบ แล้วก็วัสดุหลาย ๆ ส่วนของภายนอกถือว่า ได้ความแตกต่างที่เหนือกว่า ในงบประมาณที่ถ้าเกิดมองเลือกรถ SUV อาจจะมีขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่านี้เล็กน้อยครับ ซึ่งก็จะได้ ความเป็นรถตลาด แต่ถ้าคุณชอบดีไซน์ชอบความแตกต่าง Kia Soul เนี่ยให้คุณได้อย่างชัดเจนครับ ถามถึงเรื่องของภายในห้องโดยสารอุปกรณ์หลาย ๆ ส่วน เปรียบเทียบกับรถยุคใหม่ กับในระดับราคาประมาณ1.3 ล้านกว่าๆเนี่ย ก็จะเท่ากับรถ SUV ในรุ่นเริ่มต้นที่เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ ซึ่ง Kia Soul ก็ขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าเหมือนกันนะครับ ความสูงกับการซับแรงสั่นสะเทือน พื้นที่ภายในห้องโดยสารถือว่า ถ้าเกิดชอบในสไตล์ SUV แบบ compact เผื่อพื้นที่สัมภาระตอบสนองไลฟ์สไตล์ Kia Soul ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ฮะ
บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะ New MG GS รถสปอร์ต SUV รุ่นใหม่ ซึ่งได้เสียงตอบรับสูงสุดจากงานบางกอกมอเตอร์โชว์ การทดสอบเริ่มต้นที่ศูนย์ MG Driving Experience ศรีนครินทร์โดยสื่อมวลชนได้ทำการลงทะเบียน และ brief รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถและเส้นทาง รวมไปถึงการอธิบายการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ในการผ่านอุปสรรคต่างๆ New MG GS ได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิด Bridge Dynamic เช่นเดียวกันกับรถ MG ทุกรุ่น โดดเด่นทั้งในด้านการออกแบบ สมรรถนะ การควบคุม และความปลอดภัย ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทุกมุมมอง สะท้อนเอกลักษณ์แบบไม่ตามใคร Follow No Others กับคอนเซปต์การออกแบบ Diamond Flow Design เพื่อเน้นความสปอร์ตและปราดเปรียวสำหรับการออกแบบและตกแต่งภายในห้องโดยสาร ดีไซน์เน้นความสปอร์ต ทันสมัย วัสดุหนังระดับพรีเมียม สีดำสะท้อนภาพลักษณ์ความดุดัน New MG GS มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร ที่มีพละกำลัง 218 แรงม้า ที่ 5,300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำ 2,500 ถึง 4,000 รอบต่อนาที ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 8.2 วินาที จึงตอบสนองต่อการขับขี่บนเส้นทางการทดสอบได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่ระบบเกียร์อัตโนมัติ TST Twin Clutch Sportronic Transmission แบบ 6 สปีด ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วทันใจ สามารถรองรับการเร่งแซงบนถนนทางไกลได้เป็นอย่างดี ตลอดกิจกรรมสื่อมวลชนได้ทดสอบพิสูจน์สมรรถนะและความทันสมัย บนเส้นทางไปกลับกรุงเทพเกาะช้างจังหวัดตราด รวมระยะทางไปกลับกว่า 600 กิโลเมตร ซึ่งสภาพเส้นทางมีความหลากหลาย ทั้งในเขตเมืองที่มีการจราจรคับคั่ง หรือทางหลวงข้ามจังหวัดที่สามารถใช้ความเร็วได้สูง รวมไปถึงทางลาดชัน และถนนที่มีทางโค้งบนเกาะช้าง อันเป็นการพิสูจน์คุณภาพรถ MG GS ได้เป็นอย่างดี การขับขี่บนเส้นทางตรงสลับทางโค้งแบบตัว S เป็นการทดสอบระบบกันสะเทือนของ New MG GS แบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงที่ด้านหน้า และอิสระ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงที่ด้านหลัง สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ New MG GS ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยที่อัดแน่นถึง 13 ระบบ ที่จะทำให้คุณมั่นใจในทุกสถานการณ์ ผู้ขับและผู้โดยสารยังได้รับความสะดวกสบายสูงสุด ด้วยอุปกรณ์ที่ครบครัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยกุญแจอัจฉริยะ การสตาร์ทรถแบบ Push Start และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์ MG GS สามารถเยี่ยมชมพร้อมทดลองขับได้ที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ AC Delco ผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานจากอเมริกา ที่ทั่วโลกให้การยอมรับมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี และได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำในตลาดอะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถยนต์หลากหลายชนิด ที่ได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจ รวมถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในสหรัฐอเมริกา และอีกกว่า 100 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย AC Delco มีผลิตภัณฑ์มากมายกว่า 37 กลุ่มผลิตภัณฑ์ มากกว่า 90,000 รายการ อาทิ แบตเตอรี่ เคมีภัณฑ์ หัวเทียน ใบปัดน้ำฝน ไส้กรองผลิตภัณฑ์ สารหล่อลื่นต่างๆ เช่น น้ำมันเกียร์ และน้ำมันเครื่องหลากหลายชนิด ที่พร้อมตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้รถยนต์ น้ำมันเครื่องของ AC Delco ถูกพัฒนาและเก็บข้อมูลร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำระดับโลก ผ่านการทดสอบและพัฒนาในห้องแลบที่ทันสมัย ผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำมันเครื่อง AC Delco และผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ AC Delco ที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ Dexos 1 สำหรับเครื่องยนต์เบนซินและ Dexos 2 สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับโลก Dexos ได้รวบรวมนำเอาจุดเด่นของมาตรฐานล่าสุด จากสถาบันชั้นนำของสหรัฐอเมริกา และยุโรป คือ API และ ACEA เข้าไว้ด้วยกัน จึงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพระดับโลก ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รักษาความสะอาด และปกป้องเครื่องยนต์ได้เหนือกว่า ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้มากกว่าน้ำมันสังเคราะห์ทั่วไปถึง 2 เท่า ด้วยเทคโนโลยี Engine Oil Life System EOLS จึงทำให้อายุการเปลี่ยนถ่ายยาวนานถึง 20,000 กิโลเมตร โดยได้รับความไว้วางใจให้เป็นน้ำมันเครื่องมาตรฐานของผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำหลากหลายยี่ห้อ และเป็นน้ำมันมาตรฐานของศูนย์เซอร์วิสรถยนต์หลายแห่ง คุณจึงมั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำมัน AC Delco ที่จะปกป้องเครื่องยนต์ของรถคุณให้สะอาด และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่เสมอ
ขับซ่า34
Amarin TV.